หลังจากที่หายกันไปนานนะครับ ก็ตามสัญญาครับที่ได้เคยโพสต์ไว้ใน YouTube ของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ประยุกต์ในรูปแบบเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่า Vocaloid ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าผมติดงานค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ โดยในครั้งนี้ผมจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับ Vocaloid ซึ่งเอาจริงๆในคลิปของเตโตะเนี่ยผมเนี่ยคิดว่าจะทำ Vocaloid ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำ Vocaloid ไปก่อนเนี่ย อาจจะแบบว่าคนอาจจะดูน้อยหรือไม่ก็คนอาจจะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเลือกจะเป็นเตโตะไปก่อน เนื่องจากว่าเป็น Vocaloid ที่ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ โอเค แล้วผมก็อยากทำ เกี่ยวกับ Vocaloid ทุกตัวทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยากทุกคนเนี่ยมารู้จักเกี่ยวกับ Vocaloid เนี่ยมันคืออะไรก่อน Vocaloid นะครับค่อยคำนิยามว่าคือซอฟต์แวร์ประยุกต์รูปแบบเครื่องดนตรีนะครับที่ทำให้เกิดเสียงและปรับผสมเสียงได้นะครับ พัฒนาโดยบริษัทยามาฮ่านะครับ โดยผู้ใช้เนี่ย สามารถพิมพ์เนื้อเพลงเนี่ยและทำนองเพลง เพื่อให้เกิดเสียงตามที่ต้องการได้เลยนะครับ โดยมีเสียงคนที่บันทึกไว้เนี่ยเราจะเรียกเขาว่า Voice Bank เป็นตัวกำหนดเอกลักษณ์ของแต่ละเสียง ยามาฮ่านะครับได้ประกาศการสร้างผลงานในปี สองพันสาม และในวันที่ สิบห้า เดือนมกราคม ปี สองพันสี่ ได้ดำเนินการสร้าง Vocaloid สองคนแรกขึ้นมานะครับ อย่างเลออนและโลล่าเป็นคู่แรกนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอาจำหน่ายในชื่อของ Yamaha นะครับ ใช้ในชื่อของโปรแกรมนักร้อง Vocaloid คำศัพท์ในไทยนั้นแจกแจงความหมายได้หลายทางมากนะครับ จะหมายความว่าเป็นต้นฉบับนักร้อง Vocaloid ก็ได้นะครับ สร้างสรรค์ ด้วยผู้พัฒนามือที่สาม และผลงานถูกขับเคลื่อนโดยซอฟต์แวร์ Vocaloid ภายใต้การอนุญาตจาก Yamaha Leon Lola Miriam Miriam นะครับ ใช้เสียงจาก Miriam Stockley ได้ออกวางจำหน่ายโดยบริษัท Zero G จำกัด โดยเสียงจาก Vocaloid นะครับ ดัดแปลงมาจากเสียงของมนุษย์จริงๆนะครับ และสร้างตัวละครขึ้นมาเป็นเจ้าของเสียงนั้น และแบ่งออกเป็นแต่รุ่น ก็คือถ้าให้มองภาพง่ายๆ มันก็คือเอา รูปแบบเสียงหรือว่าเสียง ของคนจริงๆนะครับ มาอยู่ในรูปแบบของโปรแกรมนะครับ ที่สามารถสังเคราะห์และให้มันเนี่ยอ่านหรือร้องเนื้อเพลงหรือเนื้อหรือว่าเนื้อหาต่างๆที่เราใส่ลงไปเนี่ยได้นะครับ โดยเป็นเสียงของคนนั้นจริงๆ นึกภาพง่ายๆแต่เมื่อเราใส่คำศัพท์หรือบางอย่างใน Google Translate นะครับ ให้มันอ่านออกมา Vocaloid รุ่นแรกนะครับ ก็จะมีอย่างที่กล่าวข้างต้นนะครับ ก็คือ Leon นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ เพศชาย วางจำหน่าย สาม มกราคม ปี สองพันสี่ นะครับ
We've come too far to give up Who we are. So let's raise the bar.
โลล่าเป็นภาษาอังกฤษเช่นกันนะครับ เป็นเพศหญิง จำหน่ายวันที่ สาม มกราคม สองพันสี่ เช่นกันนะครับ
Takes my breath away. What you do so naturally. You are the thunder and I'm the lightning. And I love to.
มิเลียมนะครับ ภาษาอังกฤษ เป็นเพศหญิงนะครับ จำหน่าย ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันสี่
The stars. Let me see what spring is like on Jupiter.
แล้วก็คนที่สี่นะครับ เมโกะ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็น Vocaloid รุ่นแรกที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นเพศหญิง จำหน่ายเมื่อ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ และไคโตะ เป็นภาษาญี่ปุ่น เพศชายนะครับ จำหน่ายที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันหก
おはようさん、報道の風高い分は問題。こんなとこに連れてこられて恐ろしい覚悟だよ。喜べよ気がね。
ใน Vocaloid รุ่นที่สองนะครับ จะเริ่มมี Vocaloid ที่เราที่เราเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เริ่มจากคนแรกนะครับ ทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับ ก็คือฮัตสึเนะมิกุ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพศหญิงจำหน่ายเมื่อครั้งแรก สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันเจ็ด
近づけばモニターの前でおはよう。
คู่ที่สองนะครับ คากามิเนะริน และคากามิเนะเรน ภาษาญี่ปุ่นนะครับ รินเนี่ยเป็นเพศหญิงนะครับ แล้วก็เรนเป็นเพศชายนะครับ จำหน่ายพร้อมกันครั้งแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันเจ็ด มีกุริเนะลูกะ ภาษาญี่ปุ่น และภาษาอังกฤษนะครับ เพศหญิง จำหน่ายครั้งแรกวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพันเก้า นะครับ คามุย กาคุโปะ ภาษาญี่ปุ่น เพศชายนะครับ จำหน่ายครั้งแรกวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันแปด
表現となせをするみなにのりを強靭なのは胸を出していく。誰も彼もが胸を出していく。
เมกะพอยต์ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพศหญิง จำหน่ายเมื่อ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันเก้า
あれもこれもどれも試したいの。明日昼夢から来る晴れる。
สวีทแอน ภาษาอังกฤษนะครับ เพศหญิง จำหน่ายเมื่อครั้งแรก ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันเจ็ด
Night time wait for your reply. Now listen, listen, listen here. I can take for you to die. I look you in the eyes.
ไพรมา ภาษาอังกฤษนะครับ เพศหญิง จำหน่ายเมื่อ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันแปด
Fly me to the moon.
Let me play among the stars.
โซนิกะภาษาอังกฤษเพศหญิงจำหน่ายเมื่อ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันเก้า
It's like you won't let me go, no matter what I do.
ซึ่งก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คือมันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วจะแค่พูดชื่อ Vocaloid ทั้งหมด และวันที่ว่าจำหน่ายเนี่ย มันก็คงน่าเบื่อมากๆนะครับ ผมจะทิ้งตารางไว้ให้ดูขึ้นที่จอไว้นะครับ ส่วนในรุ่นที่สองนะครับ จะมีฮาซึเนะมิกุ แล้วก็คากามิเนะรินและเรนนะครับ ที่รุ่นออกรุ่น Happen มานะครับ ซึ่งคือรุ่นปรับปรุงหรือเป็น วี สอง นั่นเองนะครับ โดย Vocaloid ทั้งหมดนะครับ จะมีทั้งหมด หก รุ่นนะครับ ซึ่งมิกุเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ปรับปรุงค่อนข้างเยอะนะครับ ขอให้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมแค่อยากให้มันเป็นคลิปที่ให้คนเนี่ยรู้จักกับ Vocaloid ว่ามันคืออะไรนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ผมอยากจะทำ Vocaloid ทุกตัวเลยนะครับ อย่างที่บอกไว้ แต่ว่าอาจจะมีคลิปอื่นมาคั่นบ้างนะครับ โดยตัวต่อไปเนี่ยที่ผมคิดไว้นะครับ ก็คือฮัตสึเนะมิกุ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ สามารถ support ได้ ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks นะครับ หรือจะเป็นสมาชิกของช่องเรานะครับ ในคลิปนี้ผิดพลาดอะไรหรือว่ามีการออกเสียงหรืออ่านอะไรที่ผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สามารถชี้แจงให้ผมพร้อมปรับปรุงได้เลยนะครับ